สวัสดีครับ ผมก้องต้นรถขนเงินนะครับ วันนี้จะพามาดู CRV นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ จด สิบห้า นะครับ คันนี้รถสวยมากๆเลยนะครับ รถสวยมากนะครับ คันนี้รถใช้งานดีขับดีมากครับ ผมพาดูรอบคันก่อนนะครับ คันนี้จาก สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เหลือที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เครดิตดี ออกรถศูนย์บาทนะครับ แถมเงินกลับบ้านให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ รถสวยเดิมบางไม่มีชนหนักนะครับ คันนี้เก็บสีมาให้รอบคันนะครับ เก็บสีบางๆแล้วนะครับ รถสวยมากนะฮะ ไปไปดูด้านในกัน นี่นะครับ เบาะนะครับ ทำให้ใหม่หมดเลย หุ้มให้ใหม่สวยๆเลยนะครับ คือจริงๆมันเป็นเบาะเดิมของมันนั่นแหละ แต่ว่าเราก็มาเก็บรายละเอียดให้นะครับ มัลติฟังก์ชันครบนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันว่าเขาจะเท่าไหร่นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สวยๆเลย นี่ ฟึบฟึบ ไป เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า นะครับ กุญแจก็เป็นรีโมทนะครับ ยังไม่เป็น keyless นะ อึ๊บ มาดูเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์อยู่ที่แสนเจ็ดนะครับ น้ำมันหมดนะฮะ สบายใจมี cruise control multifunction ครบนะครับ เครื่องเสียงเป็นไงบ้าง ขอฟังหน่อย อ่ะ เครื่องเสียงดีนะครับ นั่งสบายแหละ โอ้ CRV เนาะ เราไปขับเคลื่อนสองล้อด้วย สบายๆเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกัน เครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ มันตรงไหนนะ โอเค มา นี่ โห น่าใช้ น่าใช้ มันก็เป็นรถที่น่าใช้มาก ปึ๊บ อ่า นี่ครับ เครื่องเดิมนะครับ เดินนิ่งปกติเลยนะครับ ฝาเดิมนะ นี่ ฝาเดิมนะครับ ฝาเดิมนะครับ มีแกะทำสีแล้วเนาะ ปกติ เครื่องเกียร์รับประกันนะครับ หน้าเดิมนะครับ คันเดิมหน้าเดิมนะ อ่ะ นี่เลยครับ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนได้แต่เดือนละประมาณ แปดเก้าพัน นะครับ ผมจำไม่ผิดนะครับ ผ่อนได้สูงสุด จริงๆ ลูกค้าเครดิตดีก็ เจ็ด ปีก็ได้นะครับ แต่ว่าแน่นอนคือเครดิตดีออกรถศูนย์บาทเลยนะครับ ไป ใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับ ที่กล้องเต็นท์รถขนเงินนะครับ นี่นะ เครื่องยนต์เดินนิ่ง น้ำมันหมดนะครับ โอเค ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คันหน้าคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย